อธิบายปีศาจจาก Pressure ทั้งหมด part ที่ 50 Firewall หรือกำแพงไฟ และรวมถึง Jetsuit Evaluation Course กับ N.O.S.T Jetsuit Firewall ทำหน้าที่เป็น Grand Encounter อย่างหนึ่งภายในเกม ผู้เล่นจะรู้ตัวว่ากำลังเผชิญหน้ากับมันหากเจอประตูสีแดงแบบนี้ ซึ่งของ HQ ก็จะแจ้งผู้เล่นให้ใช้เส้นทาง Evaluation Course ผู้เล่นจะต้องเข้าไปในห้องและใช้ลิฟต์เพื่อลงมาที่ห้องเปลี่ยนชุด Navi AI ก็จะพูดแนะนำผู้เล่นซึ่งผู้เล่นจะต้องเปิดล็อกเกอร์และสวมชุดที่ชื่อว่า N.O.S Jetsuit ก่อนจะเข้าไปในตัวคอร์ส เมื่อเข้าไปยังตัวคอร์สมันก็จะเป็นเหมือนด่าน tutorial ก่อน ในช่วงนี้ตัวเกมก็จะสอนระบบของ Jetsuit ที่มอบความสามารถพิเศษมาให้ผู้เล่นก่อน ไม่ว่าจะกระโดดหรือสไลด์ กระโดดกลางอากาศเพื่อ double jump เอาตัวไปโดนบาร์ลิงเพื่อเริ่มโหนซึ่งก็จะโหนให้อัตโนมัติ กด shift เพื่อ dash หรือพุ่ง และกระโดดไปเกาะบนผนังบูนวมเพื่อเริ่มไต่กำแพง ซึ่งถ้าขี้เกียจมันก็จะมีเส้นทางสำหรับข้าม tutorial ตรงนี้ เมื่อจบ tutorial ผู้เล่นก็จะมาอยู่ตรงหน้าประตูที่ถูกปิดตรงนี้ Navi AI ก็จะแจ้งเตือนเกี่ยวกับ Firewall Firewall นั้นเป็นอุปกรณ์ที่จะติดบนเพดานแล้วคอยพ่นไฟออกมาเหมือนเป็นกำแพงเพลิง ปกติแล้วจะเปิดใช้งานเพื่อให้ผู้ที่เข้าคอร์สหาทางออกไปเร็วขึ้น แต่เนื่องด้วยกรณีพิเศษจึงจะปิดการใช้งาน เท่านั้นแหละ Firewall ก็เริ่มทำงานด้านหลังผู้เล่นโดยข้างๆก็มีหน้าของ Painter โผล่มาหัวเราะซึ่งบอกเป็นนัยว่ามันเป็นตัวสั่งเปิด จากนั้นก็จะมีเสียงส่งสัญญาณว่า 3 2 1 เริ่ม ประตูก็จะเปิดออกและ Firewall ก็จะเริ่มพ่นไฟตามไล่หลังผู้เล่น สิ่งที่ผู้เล่นต้องทำคือการ parkour ผ่านห้องต่างๆของคอร์สโดยที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ และหลายครั้งก็ต้องพึ่ง skill ของ Jetsuit ไม่ว่าจะโหนบาร์ไต่กำแพงสไลด์ลอดช่องหรือการ double jump กับ dash ตามห้องก็จะมีอุปสรรคอย่างสายพานที่สามารถเพิ่มหรือลดความเร็วผู้เล่นได้แท่นยืนที่จะมีเสียงออกมาก่อนที่จะเคลื่อนที่หายไป หรือพัดลมขนาดยักษ์สำหรับใช้ในการข้ามหลุมใหญ่ๆหากผู้เล่นตกลงไปในหลุมข้างล่างตัวชุดก็จะทำการดีดผู้เล่นขึ้นมาโดยลดเลือดไป 15%โดยหลังจากดีดตัวขึ้นผู้เล่นก็จะโดน damage จากการตกหลุมไม่ได้ 3 วิหากผู้เล่นสัมผัสโดน Firewall จะลดเลือดไป 50%หากผู้เล่นสามารถเอาชนะคอร์ส Firewall ได้ผู้เล่นจะได้เข้ามาที่ห้องแต่งตัวและถูกกำชับให้ใส่ชุดกลับเข้าไปในล็อกเกอร์และออกมาจากห้อง ซึ่งถ้าออกไปนั้นก็คือชุดก็จะมีป้อมปืนโผล่ออกมายิงทิ้งพอออกมาจากห้องแต่งตัวก็จะเป็นห้องบันไดซึ่งจะมีกล่องที่บรรจุ med kit หรือเข็มฉีดยาฮิวเลือดอยู่เสียงของ HQ ก็จะประกาศเพื่อเป็นการขอโทษผู้เล่นเรื่อง Firewall ดันทำงานหากเล่นหลายคนผู้เล่นสามารถเข้าห้อง break room ได้ซึ่งก็จะเป็นการข้ามการ parkour ไปเลย แต่จะต้องมีผู้เล่นคนอื่นอย่างน้อยหนึ่งคนเข้าคอร์สและถ้าหากคนที่อยู่ในคอร์สตายหมด Painter ก็จะโผล่มาและรมควันผู้เล่นในห้อง break room จนม่อง คนที่อยู่ใน break room ก็สามารถดูคนที่เล่นคอร์สผ่านจอตรงนี้หรือเล่นตู้เกมก็ได้ ถ้าก่อนหน้านี้ผู้เล่นได้ซัด Painter ไป Firewall ก็จะไม่ทำงานแต่ผู้เล่นที่อยู่ใน break room ก็จะยังสามารถโดนรมควันได้อยู่ดี Fun fact ตัว Firewall นั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Untitled Tag Game Mega Token และระบบ gameplay ก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก Race กดติดตามสำหรับ part ที่51